มาที่ทางจังหวัดมหาสารคามกันค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ ร่วมกับเครือข่ายการบริหารวิชาการจากคณาจารย์ทั้ง 9 คณะเนาะค่ะ จัดงานมหกรรมแสงสีเสียง สืบเส้นทางราชมรรคา สู่อโรคยาศาลา สรงสักการะกู่บ้านขวาว นำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ได้จากการถ่ายทอดเทคโนโลยี ส่งเสริมช่องทางการตลาดในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะ พาไปที่ปรางค์กู่บ้านขวาวค่ะ ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดงานมหกรรมแสงสีเสียง สืบเส้นทางราชมรรคา สู่อโรคยาศาลา สรงสักการะกู่บ้านขวาวเนาะค่ะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะ ก็มีหัวหน้าส่วนราชการ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณาจารย์ นักศึกษา และพี่น้องประชาชนตำบลขวาวร่วมงานค่ะ
ค่ะ ประเพณีสรงกู่บ้านขวาวเนี่ยเป็นประเพณีในฮีต 12 ของไทบ้านตำบลขวาวนะคะ ถือปฏิบัติกันมาโดนละค่ะ ยาวนานแล้ว โดยการสรงน้ำพระพุทธรูปนะคะ การขอขมา แล้วก็การขอพรต่อเจ้าพ่อปรางค์กู่ ซึ่งกิจกรรมในมื้อนี้ค่ะ ก็ได้จัดแสดงผลิตภัณฑ์ชุมชน จากการบริการวิชาการของคณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ ทั้ง 9 คณะค่ะ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิตแล้วก็ผู้ประกอบการ ให้มีขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็มีการเพิ่มรายได้นะคะ ส่งเสริมช่องทางการตลาดพร้อมค่ะ ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน แล้วก็จัดงานมหกรรมผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการในท้องถิ่นค่ะ สู่การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ออกนอกประเทศนะคะ เอาไปขายต่างประเทศได้พร้อมนะคะ ภายในงานก็ยังมีการแสดงมหกรรมแสงสีเสียงภายใต้ชื่อค่ะ สืบเส้นทางราชมรรคา สู่อโรคยาศาลา สรงสักการะกู่บ้านขวาว บ้านขวาวนะคะ บ่แม่นบ้านขวาวเด้เนาะ บ้านขวาวค่ะ ภายใต้ยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนี่แหละค่ะ
โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชนบ้านขวาว องค์การบริหารส่วนตำบลขวาว และก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานให้บริการหลัก นั่นก็คือ สำนักบริการวิชาการ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม พร้อมด้วยบุคลากร นักศึกษาสาขานาฏศิลป์และการละคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ นักศึกษาสาขานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะนิติศาสตร์ และคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ เฮาไปฟังเสียงอาจารย์พีราพร พันมณี ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกันค่ะ
ครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมการจัดการความรู้นะครับ จากผลงานบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ โดยสำนักบริการวิชาการเนี่ยเป็นหน่วยงานหลักนะครับ ในการนำโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ลงสู่คณะหรือหน่วยงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัยนะครับ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่าเราเกิดกระบวนการจัดการความรู้นะครับ ในรายคณะนะครับ แล้วก็เกิดการพัฒนากลุ่มของวิสาหกิจชุมชนนะครับ กลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของมหาวิทยาลัยขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างมูลค่านะครับ สร้างส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้กับพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ได้จัดโครงการนี้ขึ้นภายใต้โครงการยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นงานมหกรรมแสงสีเสียง โดยเอาตำนานของกู่บ้านขวาวมาจัดเป็นแสงสีเสียงการแสดงเกิดขึ้นมานะคะ เพื่อให้เยาวชนรุ่นหลังได้ทราบที่มาที่ไปของการกำเนิดกู่บ้านขวาวว่าเกิดมาจากอะไรและมีความหมายความสำคัญอย่างไรค่ะ
ราชภัฏมหาสารคาม รวมไปถึงราชภัฏหม่องอื่นๆ ถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยของชุมชนนะคะ เพิ่นก็สิพัฒนาศักยภาพในชุมชนนี่ล่ะอยู่ตลอดเลย เฮ็ดวิจัยอยู่ตลอดแบบนี้แหละนะคะ น่าสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งเนาะ